อ้าวเปิดเทอมวันแรกปิดเทอมเป็นไงบ้างคะ
สบายดีครับ
สบายมาก
ขออนุญาตครับ
อ้าวเพื่อนใหม่พอดีเลยเข้ามาแนะนำตัวให้เพื่อนฟังหน่อยสิ
สวัสดีครับ ชื่อท็อปนะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ใครมีที่ว่างให้เพื่อนนั่งบ้างคะ
ตรงนี้ว่างครับครู
เชิญค่ะ
นี่นี่เมย์แกรู้ปะ
ว่าไง
ว่าไอเด็กใหม่ข้างหลังอะที่มันขาวๆอะมันขายครีมด้วยแหละ
แล้วแกรู้ได้ยังไงอะ
ฉันรู้สิก็ฉันเป็นเพื่อนเฟซมันอะ แกอยากแกอะสนใจหรือเปล่า
เรา ไม่หรอก
ไม่อยากขาวเหรอไม่อยากสวยเหรอ
ไม่อะ
แกอาจจะเปลี่ยนแปลงจนสวยจนพี่แบงค์อะหันมาแอบชอบแกก็ได้นะ ลองดูไหม
เราไม่สนใจหรอกนะ
งั้น ก็แล้วแต่ตามใจแกแล้วกัน
อืม
หล่อนะมึง เออ มึงรู้ป่ะไอ้ท็อปเด็กใหม่อ่ะที่มันเพิ่งเข้ามาแล้วมันขายครีมอ่ะ ครีมมันไม่ได้ประสิทธิภาพเว้ย คือเพื่อนฉันเนี่ยนะเคยไปซื้อมา ปรากฏว่าอยู่ดีอ่ะก็เริ่มคันหน้า แล้วทีเนี้ยหน้าก็เริ่มเป็นสีดำๆเป็นจุดเป็นจุดเลยมึง แล้วพอทักไปนะ มันก็บล็อกแชท แล้วแถมนะมันไม่มีอย.ด้วยมึง
แล้วอยคืออะไรวะ
อย.ก็คือหน่วยงานผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพไง
อืม
ดีนะฉันไม่ซื้อของมันอ่ะ
ดีแล้ว
โอเคกลับก่อนนะเว้ย บาย
ปะเมย์กลับบ้านดีกว่า
เออเองกลับก่อนเลยเดี๋ยวเขาขอหาของแป๊บนะ
อ๋อ งั้นเรากลับก่อนนะ
โอเคบ๊ายบายเจอกันนะ เออท็อปท็อปเราขอไลน์แกหน่อยได้ปะ
ไปทำไมอ่ะ
เรามีเรื่องจะคุยด้วยนะ
ได้ได้
ขอบคุณนะ เดี๋ยวเราทักไปนะ
ไม่เป็นไร
บ๊ายบาย
Come on.
What's up?
วันนี้มีข่าวมาบอก วันนี้มีข่าวมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องที่ไถ่ถามกันมา วันนี้มีครีมตัวใหม่ วันนี้มีครีมแบบใหม่ที่ให้ทดลองใช้และห้ามกระพริบตา
ฮัลโหลท็อป
อันหน้าขาวขาวสวยๆอันหน้าขาวขาวหมวยหมวยอันนี้จะขาวสวยและเห็นผลทันตา
แกเอาของมาแล้วใช่ไหม ใช่เราไปรอที่ไหนอ่ะ โอเคหน้าห้องพยาบาลนะ
ลดทั้งฝ้าลดทั้งกระลดทั้งสิว ลดทั้งฝ้าลดทั้งกระลดทั้งสิวสบายหายชิวเอามามาลองมา
ไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน ขาวภายในเจ็ดวัน ขาวภายในเจ็ดวันเหรอ งั้นฉันก็จะขาวแล้วละสิ นี่เราไปซื้อครีมมาด้วยแหละ ดูสิ นี่ ไม่เห็นผลยินดีคืนเงินด้วยนะ ส่วนเนี่ยขาวใสภายในเจ็ดวันด้วย
แกสั่งซื้อมาจากไหนอ่ะ
เอาก็ท็อปไง
แกมั่นใจเหรอว่ามีอย.อ่ะ
ก็แกเป็นคนแนะนำเราเองนี่ท็อปใช้ก็ขาวนะ
แต่เราว่า น่าจะไม่ปลอดภัยนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยก็ท็อปใช้แล้วขาวนี่ แกไม่สนใจเหรอ
ไม่อ่ะ
อืม งั้นเราจะลองไปใช้ดูนะ
แกไม่กลัวหน้าพังเหรอ
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ ถ้ามันพังท็อปก็พังไปแล้ว
งั้นก็ตามใจแกแล้วกัน
ไปดูแล้วกันถ้าฉันใช้อะแล้วฉันจะขาว จริงๆนะ
จ้ะ โอ้ ขาวขึ้นเลยอ่ะ
นี่จริงเหรอ
จริง
ฉันก็จะขาวทั้งตัวเลย
เฮ้ยเป็นไงครีมที่ให้ไป
ก็ใช้ดีนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะที่แนะนำอ่ะ
ไม่เป็นไร
โอเค
อืมทำไมเมย์มันขาวขึ้นอ่ะ
มีตัวช่วยนิดหน่อย
โห ตัวช่วยดีนะเนี่ย
โอ้โห ทำไมสวยขึ้นขาวขึ้นขนาดเนี้ยไปทำอะไรมา
ก็แน่นอนสิ ก็บอกแล้วว่าฉันอะใช้ครีมของท็อป
แก แต่มันไม่มีอย.นะ แกไม่กลัวเป็นอันตรายบ้างหรอ
ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ นี่นี่คือผลลัพธ์ เข้าใจไหม
แค่เจ็ดวันเองเนี่ยนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย คนอื่นเขาใช้กันตั้งเยอะแยะ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับแกฉันไม่รับรองด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอก กี่เดือนแล้วนะ เฮ้ยทำไมมันคันวะ ไปโดนอะไรมาหรือเปล่า เฮ้ยทำไมมันคันอะ ไปโดนอะไรมาวะเนี่ย ทำไมมันคันอย่างนี้เนี่ย คงไม่ใช่หรอกมั้ง ไปถามท็อปดีกว่า
อะไร
เฮ้ยท็อปมานี้แป๊บนึงดิท็อปคือตอนนี้เราคันหน้ามากเลยอะไม่รู้เป็นเพราะครีมของแกหรือเปล่าอะ
ไม่น่าใช่หรอกคนอื่นใช้ก็ไม่เป็นไร
จริงเหรอแต่เราคันมากเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่จริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมันยังไม่ใช่หรอก
อืม แล้วเราจะทำยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะ เออว่ะคันจริงๆด้วยว่ะ
เฮ้ย เมย์ แกทำอะไรอยู่อ่ะ แกร้องไห้ทำไมอ่ะ
แกดูหน้าเราสิ
ทำไมหน้าแกเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้อะ
ฉันว่าต้องเป็นเพราะครีมตัวนั้นแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้ไม่รู้จะทำยังไงอะ
แกเห็นไหมฉันเตือนแล้วแกไม่ฟังไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาทางแก้ไข
จะทำยังไงอะ
อ๋อฉันรู้อยู่นะฉันเห็นในเว็บความรู้อ่ะ มีวิธีเช็คหลายช่องทางเลยนะไม่ว่าจะ Facebook อย.น้อยหรือว่าสายด่วนอย.หนึ่งห้าห้าหก
จริงเหรอ
จริงสิ
สามารถติดต่อได้ตลอดเลยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ งั้นเรามาแก้ปัญหาด้วยกันดีกว่า
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรจ้ะเพื่อนรัก
ค่ะและนี่คือผลของการหลงเชื่อโฆษณาเกินจริงนะคะเราควรตระหนักและนึกถึงผลกระทบให้มากๆเพื่อที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อของโฆษณาเกินจริงค่ะ
ครับและอย่าลืมนะครับเช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะแชร์
และสามารถตรวจสอบผลิตภัณฑ์ได้หลายทางไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Official
หรือแอดด้าไทยค่ะ
ตาไวหรือ Facebook Or-Yor-Noi
และสามารถโทรสายด่วน อย หนึ่งห้าห้าหกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน
หนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เย้ แถมรอบนี้เนาะ
แล้วรอบ